สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับอ่าพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจคูโบต้าจักรเกษตรยนต์ทาง Facebook และช่องทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็พบกับเซวออีกเช่นเคยเลิกงามย่ำดีนะผมมีนัดส่งรถให้กับคุณพี่สายันนะครับเป็นแท็กเตอร์คูโบต้ารุ่น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด SP อ่ามีตัวรถแล้วก็มีคีบมี พันพ่วนแล้วก็มีโรตารี่นะครับผมอ่าวันนี้เลิกงามย่ำดีนะครับผมวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอ่าสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับ คุณพี่สายันก็ได้นำรถแท็กเตอร์คูโบต้ารุ่น L สามหก อ่ามาตีเทิร์นเลยนะครับพอคุณพี่สายันนะเฮ็ดให้อ้อยนะผมอยากจะได้รถคีบพร้อมนะครับ อ่าโอเคก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่สายันหลายๆนะครับผมที่ไว้วางใจที่มาเลือกใช้บริการกับทางร้านคูโบต้าจากเกษตรยนต์หนองบัวลำพูที่ให้เซวอดูแลโอเคครับผมเดี๋ยวไปส่งกันเลยนะครับ มาฮอดแล้วนะครับผมบ้านของคุณพี่สายันนะครับผม อ่าตำบลบ้านต้อง โอตำบลห้วยต้อนนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด SP ติดคีบนะครับผ่านพวนโรตารี่นะครับ นี่คุณพี่เอาคันนี้ครับ L สามหก นะครับ L สามหก ตัวรถใบมีดผ่านพวนแล้วก็โรตารี่นะครับ มาตีเทิร์นแลกเปลี่ยนเลยนะครับผมเป็น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด SP อ่าพร้อมกับชุดคีบเลยนะครับ มาถึงบ่ายโมงนะครับผม บ่ายโมง โอเคครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ
เติมยากเพราะมัน แบบ เติมแบบไหน เดี๋ยวช่างเอาไปทำให้ดู อ๋อ
อ๋อกอง
ถ้าเปลี่ยนลูกค้าต้องเปลี่ยนเอง
ที่บอกกองโซล่าเลยนะ
เออ อะไรก็ใช้ปกติได้แต่ถ้ามันมีอาการวูบมีอะไรเราก็เปลี่ยนเลยได้เลย เปลี่ยนได้ตลอดเลยงาน ส่วนตัวนี้ ข้างล่างตุ๊กตาเนี่ยครับนะครับ
อ๋อตุ๊กตา
ตุ๊กตาเนี่ยหน้าหลัง แต่มันจะอยู่เยื้องกันคนละฝั่งตัวนี้อัดทุกสองวันหรือว่าทุกหรือว่าทุกยี่สิบชั่วโมง ทำงาน หลักตัวไหนก็อย่างนี้ อ่า ไม่อัดเยอะก็ได้ อัดสักสี่ห้า ยอกก็ได้
ที่เราจะได้ถอดตัวนี้ออก ครับ
ทั้งสองฝั่งเลย ที่เหลือกับตัวรถก็จะเหลือเนี้ยโครงเนี้ย
ไอ้ถอดเวลาเราถอดถอดจากส่วนบนใช่ไหม
ครับสลักสองตัว สลักตัวนี้กับตัวนี้
ครับ
ใช่ถอดออก ตัวนี้เราก็ได้มาถอดเครื่องตัวนี้
ครับ
แต่เขาจะมาถอดให้ดูก่อน โอ้โหเดี๋ยวเราไป
อ่าโอเคครับผมมื้อนี้ก็ได้มาส่งมอบรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด SP รุ่นขยับฐานล้อพร้อมกับชุดคีบนะครับผมให้กับคุณพี่ สายันกับคุณพ่อสุบินนะครับผมอยู่บ้าน
ไม่ต้อน
ห้วยต้อนนะครับผมอ่าอำเภออำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับฤกษ์งามยามดีวันที่สิบสี่วันวาเลนไทน์
วันไทยพอดีใช่ไหม
นะ <laughs> ครับผมเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับของคุณพี่เราทำเกษตรด้านไหนครับถึงเลือกใช้เจ้าตัวนี้ครับพี่
อ้อยครับปลูกอ้อยปลูกมัน
อ๋อของคุณพี่ก็มี แอล สามสิบหก เนาะ
ครับ
ก็ไม่ค่อยตอบโจทย์กับงานอ้อยเนาะพี่
ครับผม
อ่าทีแรกก็โทรคุยกันที่ว่าอยากจะได้คีบ <laughs> ทีนี้ได้ทั้งรถทั้งคีบเนาะครับพี่
ครับผม
<laughs> โอเคครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่สายัน
ครับผมครับ
อ่ากับคุณพ่อสุบินมากๆนะผมที่ไว้วางใจมาเลือกใช้บริการกับทางร้านคูโบต้าจากเกษตรยนต์จังหวัดหนองบัวลำพูเดี๋ยวผมขอนิ้วโป้สวยๆหนะครับพี่ครับเยี่ยมเลยครับ
ครับ